โอเคเราตัดไว้ละ นี่แหละครับ crafting table เอาละ
เดี๋ยวเจนายตัดไม้นะเดี๋ยวเราไปขุดหินให้
เออเอาเอาหินมาให้เราครับที่ตัดไม้หินเด้อ
ได้ได้ สร้างเซิร์ฟใหม่เลยนะ
โอ้โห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 เลิกเล่น Minecraft เลย
บ้า
อยากได้ระบบใหม่ของแท็กเกอร์ที่มันเป็น resource pack อะ
เจสัสแจ๋วมาก
ไอ้ที่มันเป็นไอ้ที่มันกด shift รัวๆแล้วก็แบบตัดไม้ได้
เออหมายนั้นมันเรียกว่าอะไรวะ
เออสัตว์มันซ้อนกันอะ
เออ
โอเคยัง
แป๊บนึงเราขุดถ่านอยู่
เราจะได้ขุดไม้แบบรวดเร็วได้
ใจเย็นๆใจเย็นมีถ่านอยู่ยี่สิบสองก้อน
เยี่ยมอุ้ยฉันเจอแอปเปิล
ว้าวเก็บไว้ถ้าเล่นโหมดนี้พยายามอย่าวิ่งกันแล้วกัน
เออ
โอ้ปาโรมา ว้าว ว้าว ว้าวปาโรมา
ไอ้ขอได้หิน
นี่
เป็นได้ละ
นะครับเฟอร์เนสละ
รู้สึกเร็วขึ้น โอ้โอ้ฟาโรมาสามตัวจี้เลย
ดียังไงวะ
ทำให้ว่ายน้ำเร็ว
เหือ
แล้วก็หายใจในน้ำได้นานขึ้น
ไม่มี โอ้ย
แล้วก็ตัดไม้
ไม่เจอถ้ำเลยวะ อะไรวะ เจอแต่ถ้ำเก๊
ทำนิดเดียว
เออมาถ้ำมันทะลุไปเลย
เยี่ยมแต่ก็เก๋อันนั่นแหละ
เป็นถ้ำที่โคตรเกย์อะ
ใช่ สร้างบ้านที่ไหน
เออ
มีไม้อยู่
แล้วแต่
มีไม้อยู่สิบ stack ละ
อะไรนะ
ไม้อยู่สิบ stack
เหมือนเชื่อ
ไปเยอะมากตอนนี้
ตรงนี้ก็ดีนะ
ฮะ
เอ้ยเจอถ้ำเอ้ยหมาด้วย ว้าว
โอ้
Friend ever
เออ
เหมือนเอ้ยเหมือนจะเจอถ้ำด้วยว่ะ น่าจะไม่เก๊มั้ง เดี๋ยวเราไปรับ
เออ
ทำเลเราสร้างบ้านไปเลยดีกว่า ไม้เยอะ บ้านรวย
ไม้ไม้เยอะละ ทำไมไม้เป็นอย่างนี้วะ
เออ
นั่นก็ทุเรศเลย
ไม่รู้ แทรกซึมไง
เออ <laughs> เป็นว่าแบบแทรกซึม
ขึ้นก่อนดีกว่าได้เหล็กมาละ
อุ้ยบัว
โว้
เรียบร้อย
ไม่ต้องฆ่าสัตว์เยอะนะเดี๋ยวมันจะเหมือนเหมือนสมัยก่อนไม่มีสัตว์เลย
เออหาสัตว์ไม่ได้
แบบสัตว์มันสูญพันธุ์ออกไปจากโลกนี้เลยอ่ะสร้างบ้านใกล้ๆถ้ำนะ
เราจะตั้งชื่อต้นไม้นี้ว่าต้นไม้แทรกซึม เราขี้เกียจตัดมาข้างบน
ไอ้เหี้ย โอ้มานี่มานี่
อ่ะ
มานี่
ได้ ฉันเจอละ
แป๊บนึงเอาแอปเปิลก่อน
ไป
ไปกันเลยเดี๋ยวไปตรงโน้นนะ
อ่ะ
แล้วทะเลก็โอเค
เยี่ยม อย่า
เนี่ยตรงนี้ก็ได้ไม่ไม่ก็ตรงนู้นอ่ะ
วาง ตรงไหนดี
มีตรงนี้กับตรงนู้นตรงนู้นจะมีทะเลด้วย
ไปไม่ได้ไปว่าทะเลดีเสมอไปไม่จะมีแบบไอ้พวกซอมบี้ทะเลอ่ะ
<laughs> เออซอมบี้ใต้น้ำ
อุ้ย Rain forever
ว้าวเอาปะสร้างตรงนี้ปะ
ตรงนี้
เอาเปล่า
ได้อยู่ไอหินมาดิ
อ่ะ เคลียร์พื้นที่ก่อนไหม
เอาหินมาดิ
ครับฮะ
ครับที่ขุดหินแล้วก็ที่ขุดไม้
พวกแล้วขุดเอาทำพื้นที่ดีกว่าเดี๋ยวลงไปขุดเหมือง
เออ
ทำไมได้ยินเสียงแกะวะ
ไม่เห็นได้ยินเลย
ทำไมเราได้ยินวะ
ไอ้มันอยู่ด้านล่างทำแล้วไม่ได้ยินแกะ
เราอยู่ด้านล่างได้ยินเสียงแกะวะแกะในถ้ำหรอ
น่าสนใจดีด้วยว่ะ
เออ monster ใหม่ ไปขุดผังละ แต่พออยู่ข้างบนไม่ได้ยินเสียงแกะวะอ๋อนี่ไง
เออไอ้แม่ง
ไม่ได้ยินวะ
ไป
เฮ้ยไม่หมาไม
ไม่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 
่ <laughs> ต่อหน้าต่อตา
Friend forever
ทำไมนะ
ไอเวนหมา
ทำไมนะ
ไปไป
เจ้า ทำไม
หมาแม่ง
กระชากเลย
แม่ง
เป็นเหล็กละโอ้ขอไม้หน่อยดิสัก stack เอ้ยสัก stack หนึ่ง เยี่ยม สร้างประตูตรงไหนอะ
ไม่ต้องทำ
ฮะ
ไอ้ทำให้ดูรอรอไปคอยดูบ้านเลยหรือคอยดู
อ๋อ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 ขนาดนั้นก็ชิว โอ้เหมือนเหมือนน่าจะเจอถ้ำนะเพราะเราได้ยินเสียงแมงมุมขยุ้มหลังคาเลย
ทายาหม่องเลย
ยี่สิบกล่องเลย
โอ้โห
โคตรเปลืองเลยโดนยุงกัดใช้เปลืองละโคตรเปลืองอะใช้อะไรนักหนาวะ
เยี่ยม เรากิ่งไม้ออก โอเคหลังจากนั้นก็เพิ่มความสูงนิดนึง
เออ โอ้โอ้เราตั้ง challenge กันแล้วใช่ไหมว่าเราจะไม่ตายเกินสามครั้ง
ใช่
ถ้าเราอยู่บนโลกมนุษย์อะมันยัง easy อยู่นะ ถ้าเราไป Nether น่ะน่าจะหนัก
เออเวลาเดินแต่ละก้าวนี่ต้องย่องเหรอ
อย่าโดนหมูขวิด
หมูเคนนี่จบแหละ
ลอยเลยขุดลงมาไม่เจออะไรเลยวะเฮ้ยได้เสียงซอมบี้ดามอีกแล้ว
เราได้ยินเสียง
ถูกตัวอะไรวะ
ไอ้เนี่ยไอ้
อ๋อแย่อุ้ยจะทำ
ไอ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 
อะไร อะไรอะไรอะไร
อ๋ออ๋อเอ้ยแย่
<laughs> แย่โอ้เราเจอถ้ำละ
เออมันโคตรน่ากลัวเราไม่ได้ตกใจเสียงมันนะเราตกใจเสียงมันตอนมันเดินอะตอนมันเดินมันโคตรน่ากลัว
แย่ ตัวอะไร spider ปะ
เออแล้วมันเดินไปแบบ
เออโคตรน่าเกลียดอะ
ใจ
ข้างบนเป็นไงมั่งเช้ายัง
เอาละ
เยี่ยมแปลกปกติเล่น
ไม่มืดเลย
Minecraft ต้องเจอแกะนี่ไม่เจอเลย
ทำไมทำไมมันไม่มืดสักทีวะ
ไม่มืดสักทีเออของเราก็เป็นเราเราไม่รู้เราเราไปปรับอะไรหรือเปล่าคือตอนคืนแล้วมันแบบมันไม่มืดอ่ะเราเราไม่เราเลยไม่รู้ว่าเอ๊ะตรงนี้มันมืดหรือเปล่าเราควรวางทอร์ชไหม
เออใช่ไหม
พอเราสว่างจ้าเลยตอนลงไปในถ้ำก็แบบมองมองเห็นอ่ะ
แต่แต่ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกมันก็มืดนะ
ขอลองดูก่อนเราเราปรับอะไร
ไม่ใช่แล้วมันคืออะไรวะมันคือโปรยเออเราไม่รู้แล้วเราก็ไม่รู้เอง
เดี๋ยวไปสำรวจข้างนอกดีกว่าว่ามันแบบมีตัวอะไรเกิดยัง
มีแน่
ไอ้ถ้ามันยังไม่มืดซอมบี้มันไม่เกิดเลย
ๆมันก็ไม่เกิดแต่มันแต่มันมีตัวหนึ่งไงมันเกิดแล้วมันไม่หายอ่ะ
แย่เน่าเลยไอ้ตัวนั้นนะตอนเช้าก็ตีเหมือนเดิมอะ
โอ้แมน ว่าเหล็กเรามีเยอะนะมันหายไปไหนวะ <laughs> ไม่รู้เหรอ
เอาไปทำแบบป่าที่สามารถไอ้เก่งกว่าเดิม
เป็นเหรอของจะอ๋อของจะ แล้วเราปลูกข้าวดีกว่าเพราะรู้สึกเราไม่ค่อยเจอสัตว์เลยมังสวิรัติหนึ่งวัน
ถ้าข้าวใน ข้าวในชีวิตจริงปลูกง่ายอย่างนี้น่าจะสบายแล้วแบบนั่งนั่งรอหรือแบบเอิมชีวิตจริงใส่
ไอ้เหี้ย
resource pack เข้าไปไอ้ใส่ใส่ mod เข้าไปย่อๆเอา
เออ แย่
โอเคแต่เรามีอยู่สองเวลอะอ้าว
เริ่มอยู่แปด
ขุดเหมืองอะ
ใช่นี่บ้านสไตล์ไหนเนี่ย
ไม่รู้เราคิดขึ้นมาได้แล้วก็วางเลยอยู่บ้านมันซ้ำกับคนอื่น
ไม่อยากอ๋ออยากแปลกต้องแตกต่าง
เฮ้ยอยากไปตรงแตกต่างเสียงอะไรวะไม่บลู
ไม่รู้
แล้วเราหูฝาดแน่เลย
อืม กูนี่นะต้องปักทอสนะเพื่อเพื่อเพื่อให้ดูว่าให้มันรู้ซะว่าว่าแถวนี้ใครใหญ่ที่สุดฮะ
เปิบเปิบ บึ้ม
บิ๊กบึ้มเลยมีดินเยอะขนาดนี้ทำไมเราไม่หยิบมา
<laughs> ก็นี้ไปทำ furnace อีกอันหนึ่งอันนี้เป็นโซน furnace โซนไหนดีโซนด้านหลัง
เออ เดี๋ยวเราทำไอ้เนี่ยแบบเพราะนั้นแบบ
โคตรเยอะ
ไม่ใช่ทำแบบไอ้นี่สามารถเผาอาหารเร็วแล้วก็ทำไอ้นี่เร็วอะแร่ใช้ทำแร่เร็วอะพอเผาแร่มันจะเผาเร็วแล้วมันทำไงวะ
ดีจังแล้วไม่โปละ
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
อะไรแล้วมันทำไงวะ
อะไร
แล้วทำทำ furnace ยังไงวะที่มันแบบเผาเผาแร่เร็วอะลืมไปละ
อ๋อไอ้ furnace แบบไอ้ที่มันแบบหน้าตาแปลกๆอ่ะ
ต้องใช้สมองอันชาญฉลาดของเราในการค้นหาสูตรครั้งนี้
smoker ป่ะ
สโมกไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ว่าใช่ smoker อ่ะ
สโมเกอร์อาหารเร็ว
ถ้างั้นเอา smoker แล้วกัน
ไม่รู้ละคิดไม่ออกตื้อ
เออ smoker แล้วกันง่ายดี
อ๋อเอาเพราะง่ายดีเหรอ
เออ smoker แล้วกันเพราะมันง่ายดีไอ้เราใส่ชุดแล้วไม่ยอมเหรอ
เออรับไม่ได้
อ่ะได้ smoker มาละ
อืม
โอเค ไหนลองดูดิว่าอันนี้มันสามารถ craft ไปได้บ้างวะไอ้อันนั้นมัน craft ยังไงวะ
อะไรครับล่ะ
ไอ้โต๊ะเผาถักไอ้พวกเหล็กเร็วอะ
ก็ที่ถ่ายคุณแร่เร็วใช่ปะล่ะ
ที่มันเผาเร็วอะ
ก็เผาแร่เร็วใช่ไหมล่ะ
เออ
ก็เราบอกแล้วไงเราก็ไม่รู้
โอ้แย่
ไม่นะปลาหมึกเกยตื้นตาย
เศร้าแหมสร้างอันนี้ยังโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำเดทำเด
สร้างรั้วดีกว่าเพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินเดี๋ยวมันอาจจะมี
ทำไมแม่งไม่มืดสักทีวะอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นปะนะ
เห็นดิเอ้ยอย่าเพิ่งมืดให้ใจเย็นๆเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็น
พอจะมืดปุ๊บใจเย็นๆใจเย็นๆพอยังไม่มืดปุ๊บเมื่อไหร่จะมืดนะ
เฮ้ยใจเย็นๆตอนนี้เอ้ยเขาทำสวนก่อนเฮ้ย
แย่แล้วอันต้องปักท็อตแล้วเวลาทำ
เราเราเราไม่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราต้องต้องต้องมาฟาดบีดในนี้เพื่อต่อบล็อก
โอ้ <laughs> ฟาสบีดในโหมด survive
แล้วมันกระเพื่อบด้วย
เออหนึ่งสองสามสี่
ผมคาบรั้วมาให้หน่อยได้ไหม
ไม้จะหมดละตกแต่งบ้านจะหมดละ
เหลือไว้ทำไมสองอันวะ
โอ้โหโหโหคอนิดหนึ่ง
รับไม่ได้
โอเคตึ๊บมามืดแล้วเพิ่งสังเกตว่ามันมืดแล้วบ้านไม่สมบูรณ์แบบบ้านขาดอีกสองบล็อก <laughs>
นี่ มีอยู่ติดตัวนิดนึง
เย้ อ้าว
อุ้ยเหมือนจะเจอถือ
อะไร โอ้แม่นะ
ถือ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 
<laughs>
creeper โอ้แม่เราเจอมาแล้วมันอยู่ข้างหน้า
นั่นเป็นอุปสรรคต่อ player ที่ตัดไม้ตลอด
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมบ้านนายเถอะ
<laughs> ได้ยินเสียงอ๋ออ๋อเอ้ยเอ้ย มาดิมาดิมาดิ
อะไร
บี้ซัมบี้ไอบี้ซัมบี้
<laughs> baby ซอมบี้ baby เอออันตรายอันตราย
อันตรายสุดละในเกมอะแต่แบบไม่น่ากลัวเท่าบี้ซัมบี้หรอก
ไม่แค่ไม่มองมันก็ไม่ทำอะไรเราหรอก
เออไม่บี้ซัมบี้มันแบบตัวเล็กแล้วมันตียากยากอะ
ตียาก
แล้วมันจะชอบหล่นแล้วแบบคลิกรัวๆแล้วไม่ไม่มี damage
ใช่
จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดแปดนะ
<laughs> หมุนเราหมุนหมุนหมุน
เออเออเออตีหมุนหมุนหมุน
มาฟาร์มเสร็จแล้ว
ชึบชึบนี่
น่าเจ็บน่าดู
ขาแพงเลย
ไอ้เอ้ยโอ้ซอมบี้ขอไปสั่งหา skeleton ก่อนเราจะเอา best friend forever
เยี่ยม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงทะลุโล่เหรอ
เยี่ยมบ้านเอียงวะ
เอ้าสโอ้ skeleton เป็นกระดูกปะแต่เราไม่ได้กระดูกเลย
อือฮึ อุ้ย
ของเก๊เหรอ
กิวตันเก๊ ไม่มีเตียง
yes นั่นแหละอุปสรรคแบบร้ายแรงตัวนั้นมีเหล็กป่ะอู
มี
เอามาหน่อยสองอันตกหมด
เยี่ยมตอนนี้บ้านเราพัฒนาได้ไปไกลได้ไปไกลมากเลย
ไม่ได้ไกลหรอกทำให้ปลอดภัยได้อะอยู่ในช่วงที่ทำให้ปลอดภัย
เออ
แต่แต่เดี๋ยวมันก็ไม่ปลอดภัยเพราะเราไม่มีเตียงเพราะเราเดี๋ยวเราอาจจะเจอแย้บินได้
แล้วขอจบ อี พี หนึ่ง Minecraft แต่เพียงเท่านี้
สวัสดีครับ
Sometimes when I wanna run away and hide, when there's no one on my side and all my pride had disappeared, I take it off my mind.